สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา FC ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเมื่อนี้บุญผลาได้มาติดตาม ที่ข้อความบอกว่า วันที่ 13 มาตามลาวพัฒนาจากปู่578ให้ได้เด้อเพราะว่าที่ผ่านมาครับผมงวดล่าสุดที่ผมลงไปครับผมเข้าตรงๆเต็มๆครับพี่น้องครับ ผมเห็นข้อความวันที่ 13 ผมก็เลยมาตามให้ครับพี่น้อง แล้ว ปู่578บอกว่า ทายหนาวัดให้เด้อเพราะว่าวันที่ 4ครับพี่น้อง เป็นวันร่วมบุญผ้าป่าครับผมทอดผ้าป่าเนาะครับผมวันที่ 4 มิถุนายนครับผม เป็นวันร่วม และวันที่ 5 มิถุนายนเป็นวันทอดถวายครับพี่น้องครับ บุญผลาก็ถือโอกาสบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบครับผม นี่แหละครับพี่น้องทาง ประตูเข้าวัด เข้าที่พักสงฆ์ครับผมขออภัยเนาะครับผมที่พักสงฆ์ดอนอ้อมแก้ววนารามครับบ้านทุ่งอินแปลง ตำบลศิรา อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นี่คือที่พักสงฆ์ของปู่578ครับผม ปู่ อนุญาตแล้วเนาะบอกแล้วว่าให้ทาย หน้าวัดให้ได้เด้อว่าสั่นครับผมก็เลย มาถ่ายพิกัดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทุกท่านเนาะที่จะมางานบุญในวันที่ 4 มิถุนายนครับเป็นงาน ร่วมเป็นงานบุญผ้าป่าเป็นวันร่วมครับผมวันที่ 5 เป็นวันทอดถวายครับผม 5 มิถุนายนครับผมคือเดือนหน้านี่แหละใกล้ๆนี่แหละครับผมครับที่พักสงฆ์ดอนอ้อมแก้ววนารามบ้านทุ่งอินแปง ตำบลศิลาอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ผมจะหันมาทาง ถนนลาดยางครับพี่น้อง ทางเข้าวัด ถ้าหันหน้าออกจากที่พักสงฆ์แห่งนี้ครับ ซ้ายมือ จะเป็นบ้านทาศิลาครับผมห่างจากบ้านทาศิลาประมาณ 3 กิโลเมตรครับพี่น้องบ่ไกลครับ3 กิโลเมตรครับถ้ามุ่งหน้าจากทาศิลามา ครับตรงมาทางนี้ ซ้ายมือนี่ทางเห็นทางภูเขานี่ครับผม ห่างจากนี่ประมาณ100 เมตร จะเป็น วัดป่าภูตะคามครับพี่น้อง วัดป่าภูตะคามแล้วกันนี่คือทางเข้าวัดปู่578ครับพี่น้อง ครับ ถ้ามุ่งหน้ามาจาก ทางทาศิลาเนาะบ้านทาศิลานะตั้ง GPS มาครับผม ก็จะเลี้ยวขวาครับ เนาะพี่น้อง ซ้ายมือ100 เมตรซ้ายมือทั้งนี้ ครับผมจะเป็นวัดป่าภูตะขามครับผมยังมาถึงเนาะครับผมก็ฮอด ที่พักสงฆ์ ปู่578ครับพี่น้อง ครับ ตามนี้เนาะครับผม หลังจากนี้บุญผลากระชับผ้าพี่น้อง ไปกราบนมัสการปู่578น้ำกันแล้วก็ติดตาม ครับตัวเลขตัวเบอร์ครับ เรียนเชิญทุกท่าน ไปหาปูน้ำกันครับ
มันก็พอเล่นอยู่เฮาบ่ได้กลับเลขเนาะบ่ได้กลับเลขบ้านนี้ก็ <coughs> หวยใหญ่มันก็คือเก่านั่นล่ะหวยใหญ่ก็เลย ก็ตัวเก่า วงกลมให้ เขาเจ้าเบิ่งได้คลิปของบุญผลาว่าซั่น
ครับ อันนี้มนต์ปูครับผมบอกสู่ฟังเลยครับผมครับผม
เจริญพรเจริญพร มันก็ เลขเล่านั่นมันก็เข้าวังหัน มันก็บ่ได้กลับดอก เพียงแต่ว่า มันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งวดวังหันนั่น งวดวังหันมันก็ได้หวย8โต
ครับ
วันล่างบ่ให้กลับออก50มันนี่มันได้เพิ่มมันได้10ตัวบัดนี้ มันก็เรียนตัวละ10 บาทก็ได้1,000ละ10 บาทนี่ก็1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10คันเขาเรียนบนก็เบิด100
ครับ
คันเรียนล่างอีกเบิด100เป็น 200บ่ได้กลับเลข
ครับ ครับ
ลงทุนแค่200ก็ได้1,000ก็เอาแล้วทำนี่เนาะ
ครับผม
บนล่างบ่ได้กลับ หวยล่าง มือนี้บ่
อันที่ผมมาเอามือนั่นนั่นเขาเต็มเต็มบ่พวก
มือแรกเนาะ
อันมือ 50บ่เขาเต็มเต็มเนาะ
ทุ่ม
ครับผมมาในว่า FC ว่าอยากได้อีก
อ๋อ
ครับอยากให้ปูนำเสนอเล่าพัฒนาแนวว่าสั่นก็พอดีปูเฮ็ดไว้แล้วเนาะ ครับผม
เฮ้ย
พี่น้องติดตามมาเลยเด้อ
ว่ามันสิว่าเขาเอง จังไรออก50เนอะ โอ้เราเขียนถึงจนต้นนี่50ว่าขึ้นว่าอยู่
ครับผม
มันได้เพิ่ม2ตัวเพราะว่าเป็นยังมันกลับเลขซื่อๆเนี่ยตอนนี้กลับเลข มันก็เลยเปลี่ยนเลข10ตัว บนล่างไปเลย เรียนตัวละ10 บาท
ครับ
เบิด200เนี่ยได้เงิน1,000เอาด้วย
ครับ
ว่าเอาเลขบนบัตรนี่เลขบนบัตรนี่มันก็บ่เปลี่ยนดอกวงกลมให้แล้วนี่ ตัวเด่น วงกลมให้แล้ว
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้ บุญผลาได้มาติดตามลาวพัฒนาให้ครับผม
บ้านนี้เลขประจำวันนั่น คลิปนี่คือ สิลงให้เบิ่ง
ครับ
เลขประจำวันว่ามันเลขมันขาดหยัง มันสิออกอยู่ในนี่นะ
ครับ
มันสิออกอยู่งวดก้อนก็ออกวันจันทร์เนาะ
ครับผม
วันจันทร์บัดนี้มันสิออกวันจันทร์บัดนี้วันจันทร์นี่มันสิออกวันจันทร์มันสิออกอยู่ในนี่2 3 6 7 0 1 4ยืนไว้ให้2ตัวเดียว2บน นี่ งวดก้อนกับวันจันทร์มันก็ว่าออก6 4 2เห็นไหม เลขมันขาดยังว่าหัน มันบ่มี8มันว่าบ่มี8เนาะ
ครับ
ว่างันบ่มี8บ่มี9บ่มี5หันบัดนี้คือกัน8บ่มี9บ่มี5บ่มี กูก็เลยเด่นให้ตัวนี้นี่ตัวเด่น
ครับผม
มันมี7 2นี่7 2เลขมันเด่น7ที่ว่าให้ฟังส้น
ครับ
7เลขมันบ่มี8มันบ่มี9แล้วก็0มี มันเล่นได้อยู่นี่02นี่ล่ะตัวเด่นที่สุดๆก็คือวงกลมให้8 7 2เอาบักเต็มที่เลย
ครับ ครับ
ฝาก FC มันมี02พร้อม ก็ให้ระวังตัวนี้หน่อยน้ำแน่นี่ FC ระวังไว้ งวดก่อนมันบ่ออกอย่ามันเตะก้น
ครับผม
นะรีบประจำวันจันทร์ นี่มันได้2 3 2ก็บ่ได้เพราะว่าเลขบนมา2กับ3 6 2ก็บ่ได้ได้คือ7 2 0 2 1 2ก็บ่ได้4 2ก็ออกไปแล้วมันมีเท่านี้
ครับ อันปูอยู่นี่ใส่เน็ตหยังครับผมคือไง
ตัวเด่นของงวดนี้ก็นี่ล่ะตัวเด่น นี่ตัวเด่น
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ บน อันนี้เลขเล่านี่ มันแรก
ครับ
ลงคลิปดู ลงคลิปอยู่ลงคลิปอยู่
มื้อนี้เอาเล่ามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม งวดที่ผ่านมาที่ผมลงไปนะครับผม50เข้าตรงๆครับ บาดมีข้อความมาหาว่า ติดตามวันที่13ให้ในเด้อว่าซั่นครับมาแล้วได้แล้วครับพี่น้อง ใส่ง่ายอยู่บอกให้ติดตามให้เขามาโหลดครับ มือแรงให้ทุกท่านโชคๆมันๆด่วนๆมือแรงครับผม แคปหน้าจอซูมมังเอาครับพี่น้องเน็ตก็บ่ค่อยดีขออภัยครับผม ผมก็ยับที่ยับกล่องดูๆนี่ยับหาเน็ตครับพี่น้อง มองนี่ไข่แน่บัดครับ
FC ก็ทางว่า นี่เบอร์สงสัยเห็นเบอร์ในคลิปนั่นแหละเพราะเป็นเบอร์
ครับผม
โค้งสุดท้าย
ครับอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลยครับพี่น้อง872นี่ปู่บอกว่าฝากเอาเข่งๆเลยครับผม
ว่าเพื่อน ว่าเพื่อนปูนะ
ครับ
ฟันตัวเดียวเด้
ครับ
ฟันตัวเดียว
ตัวใดครับผม72ครับ
เป็นยังจังฟันตัวเดียวมันบ่มีแปดเห็นบ่อยู่นี่
ครับ
งวดก่อนก็บ่มีแปดด้อนดันด้อนจันมันออก4 2เห็นบ่
ครับ
มาเนี่ยมันบ่มีแปด แล้ว9 9มันก็บ่มี มันมี0 2 7 2เลขส้นคือบ่มีศูนย์แม่นบ่ล่ะเมื่อว่าให้ฟังเมื่อนั้นส้น7เลขฟัน
ครับ
เด็ดเด็ดเลยล่ะตัวนี้
ครับ
นี่ หลักร้อยใส่เลยแปดนะ
ครับ
ให้ฟันตัวนี้
ครับ
นัก
ครับ
ซุ่มนี่ก็ไว้แล้วจัก อย่างละ10 บาท20 บาทว่ากันดึงไป
ครับ
ฟันไปเลย72
ครับ
งั้นมันจะออก02เลยอันนี้บ่มือ
ครับ
น้อยเรียกเล่า
อืมครับ
07กับพี่นั่นแหละดิ
ครับ ครับ กำลังไล่สดอยู่ครับผม กำลังขึ้นไล่สดกับปู่578อยู่ครับผมครับครับ เน็ตก็ค่อยดีครับ ที่เน็ตบ่ค่อยดีนี่ก็อยากให้ได้จักหน่อยพอมันด่วนครับพี่น้องมันบ่ได้โหลดคลิปเนาะครับผม
เดี๋ยวได้เขียนเนี่ยให้แจ้งข่าว FC
ครับก็เอาเท่าที่ได้เนาะพี่น้องครับผมเห็นแน่บ่เห็นแน่ขาดหาย ครับผม ก็เอาตามนี้ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเน็ตบ่ค่อยดีผมขอลงจากไลฟ์สดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม ครับเหลือตั้งแต่คลิปครับผมมาครับ ครับเอาให้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วก็ซูมมึงเอาเด้อครับเด้อครับ ครับผมลงจากไลฟ์สดแล้วครับพี่น้องครับเอาแต่คลิปครับผมพี่น้องเมืองคลิปเอาจากบุญผลา พาโชคครับผม ครับ4 มิถุนายน 65เป็นวันรวมผ้าป่า วัดปู่578ครับผมวันที่4เดือนหน้าเนาะครับผม แล้วก็5 มิถุนายน 65เป็นวันถวายครับผมนี่ถือว่าเป็นการบอกบุญเนาะเอาบุญน้ำกันครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน ครับนี่ครับ
เบอร์โทรก็มีอยู่แล้ว
วันที่ 4ครับ
ลงไว้แล้วเบอร์โทรกันเลย
ครับผม
วันที่ 4 มิถุนายนเป็นวันร่วม
ครับ
วันที่ 5เป็นวันทอดถวาย
ครับ
สมทบทุนสร้างกุฏิที่ยังไม่เสร็จ
ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเอาบุญอยู่ดอกวันที่4วันกับวันที่5เนาะ ครับผม ครับไปพี่น้องอันนี้คือ บุญผลาได้ บอกบุญแล้วก็ เห็นตามนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ วันที่4 มิถุนายนเป็นวันรวมพระป่าปู่578ครับผม วันที่5 มิถุนายน 65เป็นวันถวายครับ แล้วก็ เอาใบนี้ออกก็จะเป็น ลาวพัฒนาได้พี่น้องที่บอกผมติดตามให้นะครับผม ครับผมติดตามให้แล้วเด้อครับผม ลาวพัฒนา มือแรงครับผม ปูให้และเข่าครับผมตรงๆเลยครับ มานี่ขอความมาว่า ติดตามให้เด้อบุญผลา บุญผลากะ ตามมาติดตามให้แล้วครับพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะชุดเต็มล่างสายมือสุดครับผมนี่ครับ แล้วก็ชุดบน ชุดเต็มบนนี่ครับผม ปูมัก 72 หลักร้อย 8 ครับพี่น้องครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะครับผม สายวิ่งครับผม ล่างบน ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็การซื้อเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ มีอันใดก็ขอความไว้ครับผม ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคน FC ทุกท่าน ท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคนเด้อครับผม ครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณปู่ 578 ในครั้งนี้ด้วยครับผม คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับทุกท่าน